นะครับจะเป็นพี่ลิ้มนะครับพี่เจี๊ยบ สิงโตไทย ช่างภาพทางด้านราชบุรณะใจเย็นๆนะครับดูด้านหลังด้วย ไม่ต้องรีบนะครับลมมันแรงครับเราเข้าใจ รอได้นะครับไม่เป็นไรครับโอ้โห
อยู่ไหน
เหยียบหัวหมดเลยครับมา
ร่วมมาบริจาค ซื้อพลุเพื่อถวาย กับองค์หลวงปู่ ในคืนนี้ อีกประมาณสัก สี่สิบกว่านาที สี่สิบนาทีเราก็จะเริ่มการจุดเพื่อถวายสักการะ กับองค์หลวงปู่ รอดหลวงปู่
ใจเย็นๆครับ
ฉะนั้นใครอยากจะมาเป็นเจ้าภาพ
อย่าลืมครับ
มาเป็นเจ้าภาพให้มันโชติช่วง
เสียงปรบมือดังๆครับ
ทำการค้าให้มันดัง
ใจเย็นๆครับแต่มี
อะไรให้มันโด่งดัง
เดินแถมด้วย
ให้คนเขารู้ทั่วไป ก็ต้องมาบริจาคซื้อพลุ กับ
ลมมันแรงครับ
สร้างศาลจะได้สวยงาม
ใจเย็นๆครับ
ระยิบระยับเป็นแสงสว่าง
อีกตัวเดียวครับแต่ เอาให้อยู่ ขอบคุณครับเสียงปรบมือ เป็นกำลังใจ นี่นะครับ กราบขอบพระคุณครับแต่แฟนๆทางด้านสิงโต นะครับ วันนี้ก็